ข่าวด่วนครับทุกคน ได้ยินข่าวว่ามีคนโชคดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกแล้วนะครับ หลังจากที่น้องเนี่ยได้มีการจุดธูปก่อนออกจากบ้านนั่นเองนะครับ ล่าสุดวันนี้ครับทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็มีการส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ชมกันแบบรัวๆนะครับสำหรับบรรยากาศครับทุกคนวันนี้อุ๋งอิ๋งครับได้มีการจุดธูปนะครับและเลขธูปของน้องครับทุกคน เก้าห้าสี่ นั่นเองครับวันนี้หลายคนก็บอกว่าโอ้โหอุ้มอิ้มแม่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยดวงดีไปเต็มๆเลยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยกันแล้วกันครับและวันนี้ก็คงได้เห็นบรรยากาศไปแล้วครับทุกคนที่ทางด้านช่องพ่อการชัยวิไลศิลป์เนี่ยโทรมาหาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยอาการที่ยินดีนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าถ้าใครได้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโชคดีกันตลอดปีจริงๆครับทุกคนอย่างที่บอกว่าตั้งแต่น้องเข้ามาอยู่ในวงการนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนอกเหนือจากจะมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในแต่ละวันแล้วครับทุกคนหลายคนเนี่ยก็โชคดีแล้วก็เฮงไปกับน้องนั่นเองครับบางคนก็เผยนะครับทุกคนว่าโอ้โหคาถาอุ๋งอิ๋งนี่แหละที่ทำให้ขายบ้านได้เนาะน้องก็มาไกลแล้วครับทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ช่วยดันช่วยเชียร์ทั้งผลงานนะครับทุกคนรวมถึงในเรื่องของทุกๆด้านเลยที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยอยากจะทำนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนก็สนับสนุนอย่างเต็มที่แล้วก็เต็มร้อยไม่ว่าจะเป็นการแสดงหนังการไปออกรายการทีวีต่างๆครับทุกคนหรือแม้กระทั่งครับทุกคนการปล่อยซิงเกิลมาร่วมกับค่ายอื่นนะครับพอพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ตามไปให้กำลังใจในทุกๆค่ายแม้ว่าค่ายนั้นจะไม่ใช่ต้นสังกัดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนก็เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายครับทุกคนอย่างเพลงล่าสุดหมอดูหมอใจครับที่ทุกคนเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับทุกคนวันนี้เองอุ้มอิ้มเองก็โอ้โหเรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยส่งคลิปมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ดูกันสำหรับคลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับจุดธูปนั่นเองโอ้โหวันนี้เฮกันทั้งประเทศใช่ไหมครับวันนี้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับดวงดีกันอีกแล้วนะครับยินดีกับทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของคิวงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองครับทุกคนอย่างที่บอกว่าตอนนี้นะครับน้องเนี่ยไปแสดงอยู่โซนอีสานนะทุกคนอย่างเมื่อคืนนี้ก็ไปแสดงอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีใช่ไหมครับคนเนี่ยโอ้โหแห่แหนเข้ามาสุดลูกหูลูกตาเห็นบอกว่าล้านแตกด้วยครับทุกคนเนาะสำหรับผู้จัดงานครับเมื่อคืนนี้และวันนี้น้องก็ไปแสดงอยู่ที่จังหวัดยโสธรใช่ไหมครับ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ยก็บอกว่าวันนี้ก็จะตามไปให้กำลังใจกันนะครับทุกคนก็ถือว่าน้องเป็นคนที่ดึงดูดคนดูได้เยอะจริงๆนะครับหลายคนก็ตั้งนิยามว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือเทพีแห่งโชคลาภนะอยู่ใกล้แล้วมีความสุขอยู่ใกล้แล้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับเหมือนที่พี่หมอนอิงได้พูดเอาไว้นั่นแหละบอกว่าอยู่ใกล้ๆอุ๋งอิ๋งแล้วเนี่ยเหมือนถูกหวยทุกวันครับทุกคนเหมือนถูกลอตเตอรี่ทุกวันเพราะว่าอะไรครับเหมือนถูกรางวัลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า คือไม่ใช่รางวัลแบบการซื้อนะครับทุกคนการซื้ออะไรต่างๆการซื้อรางวัลอะไรต่างๆไม่ใช่มันเหมือนกับมีคุณค่าทางใจนะครับทุกคนเพราะว่าพี่หมอนอิงเนี่ยบอกว่าอยู่ใกล้น้องเนาะมีแต่ความสุขแล้วก็มีแต่พลังบวกจริงๆครับทุกคนแล้วก็น้องเป็นคนที่ จิตใจดีอะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยู่ใกล้ก็จะมีความสุขแล้วก็มีมีรายได้ตามไปด้วยมีรายได้จากณตรงนี้ก็คือถ่ายคลิปอุ๋งอิงครับทุกคนก็มีรายได้แล้วอย่าง เอฟ ซี แฟนคลับบางท่านเนี่ยคือไม่ได้ติดตามน้องในทุกๆวันนะครับอย่างอุ้มอิมเองเนี่ยครับทุกคนพูดถึงอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับแฟนคลับน้องก็เข้ามาดูอย่างเช่น เอฟ ซี แฟนคลับน้องที่อยู่บ้านอุ๋งอิงอยู่ใกล้บ้านไปถ่ายแค่คลิปบ้านน้องเนี่ยหรือว่าไปถ่ายแค่ต้นข้าวอยู่ใกล้บ้านน้องเนี่ยก็มียอดวิวนะครับคนก็แห่กันเข้าไปดูกันอย่างถล่มทลายและทุกวันนี้ครับทุกคนกระแสของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงเลยนะครับก็ยังมีโอ้โหแฟนคลับเนี่ยอยู่ทั่วทุกสารทิศแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดีกว่านะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าวันนี้เอาเรื่องราวดีๆมาฝากกันแล้วกันนะครับในส่วนของผลงานน้องก็คือเยอะแยะมากมายคิวงานเดือนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง นี้ครับทุกคนก็จะได้มีร่วมงานกันกับทางด้านสาหร่ายเท่าแก่น้อยอีกด้วยนะสำหรับอุ๋งอิงครับทุกคนแล้วก็งานเนี่ยมีแทบจะทุกวันเลยทีเดียวครับวันที่ ยี่สิบ อุ๋งอิงพูดแล้วเนาะว่าจะมาเข้าฉากภาพยนตร์คายอ้อยี่สิบ นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากมาเจอน้องเนาะใครที่แบบว่าอยากจะมาร่วมฉากใหญ่ครับก็สามารถทักไปหาแม่พญาลำเพลินหรือว่าพี่พีทได้เลยนะทุกคนวันนั้นก็คืออุ๋งอิงเนี่ยมาแน่นอนเนาะน้องก็พูดในไลฟ์ไปแล้วนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้ใครที่ดวงดีกับอุ๋งอิงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาก็แล้วกันนะครับอย่างที่บอกว่าน้องก็คือเทพีแห่งโชคลาภจริงๆแล้วก็ใครอยู่ใกล้แล้วมีแต่ความดีมีแต่ความเฮงมีแต่ความปังจริงๆครับวันนี้พ่อการชัยก็แบบว่าโทรมาหาอุ๋งอิงเลยนะวันนี้เหมือนกับว่าอ่าอุ๊ยอุ๋งอิงจุดจดเลขทูปได้เลขนี้ใช่ไหมครับทุกคนเก้าห้าสี่ใช่ไหมก็โอ้โหยินดีด้วยจริงๆกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุก feedback ที่ได้มีการส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้รับชมรับทราบกันเนาะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางของน้องหรือว่าก่อนเดินทางต่างๆวันนี้น้องก็มีกิจกรรมในการไหว้ศาลพระภูมิใช่ไหมครับทุกคนเจ้าที่ไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่เนาะให้ปกปักรักษานะครับแล้วก็บ้านน้องตอนนี้ก็คืออยู่เย็นเป็นสุขจริงๆครับทุกคนก็ยินดีกับน้องด้วยในทุกความสำเร็จเนาะตอนนี้บ้านกำลังรื้อรั้วแล้วพ่อช้างก็มีการแบบว่าอัปเดตให้กับแฟนคลับเนี่ยได้ดูกันอย่างตลอดเวลาเลยนะพ่อช้างมีอะไรจะอัปเดตตลอดมีการรื้อรั้วแล้วก็มีการสร้างขึ้นมาใหม่ตอนแรกมีสระน้ำนะครับตอนนี้เหมือนกับว่าปิดสระน้ำไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็จะสร้างเป็นรั้ว ให้เหมือนกับด้านหน้านั่นเองครับทุกคนตอนแรกเนี่ยเห็นภูมิทัศน์เป็นทุ่งหญ้าเป็นน้ำอะไรอย่างนี้ก็เลยสร้างเนี่ยเป็นรั้วคาร์บอคาวบอยเนาะอยู่ด้านข้างแต่ตอนนี้ก็ได้มีการพังไปแล้วนะครับทุกคนอุ๋งอิงก็บอกว่าพ่อช้างจัดให้หนูหน่อยนี่ก็พ่อช้างก็จัดให้เลยก็คือเป็นแบบรั้วรอบขอบชิดเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับบ้านของลูกสาวอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับทุกคนตอนนี้บ้านก็สำเร็จแล้วนะครับขึ้นบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเข้าอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็ ทางด้านอะไรอีกอะทางด้านรถอะไรต่างๆ น้องก็มีให้กับครอบครัวแล้วเนาะตอนนี้ชีวิตของอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยก็มาไกลมากๆแล้วก็ขอให้น้องวางตัวแบบนี้ไปตลอดแล้วก็น่ารักน่ารักกับ เอฟ ซี แฟนคลับแบบนี้ไปตลอดกันแล้วกันนะครับเนาะวันนี้ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันครับทุกคนแล้วก็วันนี้ใครที่เดินทางไปดูน้องที่จังหวัดยะโสใช่ไหมครับเดินทางด้วยความปลอดภัยทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะครับ